ไหน
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะ
นี่เหรอเบลล่าเขา request นี่
ตรงนี้หรือเปล่าตรงไหน
ไล่ไป
ไปนครสวรรค์
ไล่ไปเหรอ ไปกัน ว้าว สุดยอด
เราเป็นของขวัญให้พวกคุณทุกคน
เออพูดดังๆดิพูดดังไม่เคยได้ยินพูดดังๆไม่แฟนคลับไม่ได้ยิน
ถ่าย
พี่เบลเจอกันที่นครสวรรค์นะคะ
โอ้โหตรงนี้
ว้าวสวยไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อ
เน้นเบลเน้นเบล
พี่เบล พี่เบลค่ะพี่พลอยเจอตรงนี้ไม่โดนหน้าพี่เบล
กลัวมันกลัวเบลสายตา โอเค thank you thank you so much
เจอกันพรุ่งนี้นะพี่เบลเจอกันพรุ่งนี้นะ
รถมายัง
ไปพี่เบล
และนี่คือ พี่พลอยบ๊ายบาย และนี่คือ ที่มาของแสงไฟค่ะ
พี่เบลขอตีหน่อยพี่เบลมองกล้องตีหน่อย
ไหนของ
พี่เบลขอหัวใจได้ไหมคะ
ของพี่คนไหนอ่ะ
โอ้ยอยากด้วยอ่ะอยากด้วยอ่ะหัวใจด้วยอ่ะ
ได้แล้วเหรอ
เอ้า ได้ไหม เอา เออ หมุนหมุนหนึ่งรอบได้ไหมคะ เออ พักผ่อนเยอะๆนะคะ บ๊ายบายพี่เบลเจอกันพรุ่งนี้